สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ถือว่าเป็นรุ่นพี่เจ็ดเซียน ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับอยากให้กลับมา comeback ทีมชาติมากที่สุดนะครับ แอดมินกำลังพูดถึงนุศรา ต้อมคำ ซึ่งความเป็นไปได้ที่นุศรา ต้อมคำจะ comeback ทีมชาตินั้นน้อยนิดเหลือเกินนะครับ ถึงแม้ว่าจะ retire ทีมชาติไปแล้ว แต่ความสามารถในการเล่นวอลเลย์บอลของนุศรายังเต็มเปี่ยมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซต คือการเซตเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว อีกหนึ่งอย่างที่แอดมินรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากๆ เกี่ยวกับนุศราก็คือ การขุด การ dig ความคล่องแคล่ว การอ่านบอลเวลาเขาตีมาหนักๆ และนุศราก็ขุดได้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ นะนำมาซึ่งคลิปนี้ครับ เป็นคลิปที่นุศรา ต้อมคำไล่บอล ว้าว กับทีมสโมสรไดมอนด์ฟู้ดนะครับ ซึ่งจะไปแข่งวอลเลย์บอลหญิงสโมสรชิงแชมป์เอเชียเร็วๆนี้ ก็ซุ่มซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ เราจะพาทุกคนไปดูการฝึกซ้อมของนุศรา ต้อมคำกัน จะดีงามและสแมนแตนเหมือนที่แอดมินพูดหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes